โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Diamond EZ นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแจก mod QV สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนของธันวา ประมาณนี้นะครับ นี่ภาพก็ตามตามรูปครับ ตัวนี้ไม่ได้ลง ReShade นะครับ ตัวนี้ ตัวเปล่าเลยนะ ตัวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวจะสอนถ่ายรูปนะครับ
แจ้งเตือนระบบจะทำการลบยานพาหนะในอีก
ก่อนแจ้งเตือนนะ นั่นแหละ
สาม นาที
นะประมาณนั้นครับ <laughs> อ่ะ ระหว่างมันรีรถนะ ก็ Shift Enter ก็เปิดตัวเนี้ยมา motion blur เนี่ย ตัวเนี้ยปึ๊บ อ่ะ ตัวเนี้ยถ่ายรูปได้ ตัวเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ้าวเหี้ย อันนี้นี่นี่ถ่ายรูป นี่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น motion blur นะ เนี่ย อย่างสวยเลย เนี่ยครับ สังเกตว่า frame rate ผมจะวิ่งแค่ เจ็ดสิบ นะครับ การ์ดจอก็วิ่งโคตรพ่อโคตรแม่เต็มเลย อ่ะ แล้วก็ปิดกลับ อ่ะ แล้วเราขับรถดีกว่า เราขับรถกันแถวนี้ดีกว่า พอพอดีว่าแม่งคลิปมันยาวแล้วก็ อ่ะ ประเทศตอนเย็นแม่งประเทศมันหน่วง อ่ะ ล็อกเวลา อ่ะ แล้วประมาณนี้แหละ อ่ะ นี่ครับพื้นเงา อันนี้ผมลงให้หมดแล้วนะ อ่า เดี๋ยวผมมาบอกวิธีลงด้วยนะผม โอ้โหเหี้ยอย่างแหลกเลย มันก็มีกระตุกมั่งแหละ แม่งเครื่อง หรือเป็นเครื่องเซิร์ฟด้วย มันไม่ได้เกี่ยวกับที่คอมนะครับตัวนี้ ถ้าเครื่องเซิร์ฟดีมันก็ไม่กระตุก อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็ดูตอนถ่ายรูปดีกว่า เปิด เปิดตัวนี้ และ เออ เวลาใครที่แบบไม่ชอบลูกน้ำอ่ะ ที่ตกกลางจอนะครับ ก็ไปที่ setting กราฟิก แล้วก็เลื่อนลงมา ตัวนี้ Post เอฟ เอ็กซ์ ปรับเป็น High นะครับ ตัวนี้
แจ้งเตือน ระบบจะทำการลบยานพาหนะในอีก
อ่าฮะ แม่งจะ
หนึ่งนาที
มันจะลบละ มันจะลบละ
กรุณาเก็บยานพาหนะของท่านให้เรียบร้อย
ขยันลบจริงๆเลยเอาจริง อ่า ตัวนี้แบบว่าเวลาเปิด motion blur มันก็จะไม่ติดนะครับตัวนี้ อ่า แล้วเวลาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายเลย แต่มันจะไม่มีโมไอฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันไอ ReShade อะ แล้วก็ฟังก์ชันไอตัวนั้นด้วย ไอตัว motion blur อะ เนี่ยภาพก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปรับแค่ high นะ Post เอฟ เอ็กซ์ high ยังสวยขนาดเนี้ย หรืออาจจะเป็นที่รถก็ได้นะ ตัวเนี้ย อย่างสวยอะดูดิ โหย แล้วดูสังเกตน้ำอะ เนี่ย น้ำติดติดรถด้วยอะ โคตรสวย แม่งมีขี้ลงขี้เลนด้วยนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่า ระหว่างไอ้นี่นะครับ แล้วก็ ไปดูวิธีลงกันดีกว่า เอาง่ายๆ ไป นี่นะครับ ก็เข้าร้านผมมานะครับ ก็จะมี เลื่อนลงมา นี่ครับ จะมีคำว่า คิว วี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ที่มันเป็นตัวฟรีนะ เขียนไว้อยู่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ตัวอย่างนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะก่อนลง เนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่า วิธีดาวน์โหลดก็กดลิงก์ตรงนี้ไป ปึ๊บ อ่า หน้านี้แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันไปอยู่ไหนอ๋อ ก็ นี่ จะไปอยู่หน้า ดาวน์โหลดของเราอ่ะ เนี่ยตัวนี้ เราก็เปิดมาเลย ไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็น แล้วก็เปิด OpenIV มา ไปที่ Windows อ่า แล้วก็ทำการ Edit Mode กดใช่ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็กด yes เอาเลย อ่า ไปที่ Install ครับตัวนี้ ปึ๊บ คิว วี สาม fivem enb โอ ไอ วี ตัวนี้ ลากเข้า ตรงนี้นะครับ แป๊บนึงนะ อ่า ลากเข้าตรงนี้นะ ซ้ายเนี่ย อ่า install mod install อันนี้ผม in แล้วนะ ก็กดโค้ดไป อันนี้ก็ปล่อยให้มัน in นะครับ พอ in เสร็จแล้ว มันจะมีคำว่า อะไรอะโค้ดอะเรา เราก็ปิด ถ้า install เสร็จแล้วนะครับ ก็ มาที่ fivem ตัวนี้ แล้วไปที่ mod ตัวนี้ลากเข้า mod fivem ครับ โคตรง่ายตัวเนี้ย หอยทาก mod ลากเข้าตรงนี้ ปึ๊บ นี่ ตัวนี้ ก็จะได้ตัวนี้มา อ่าฮะ แล้วเราก็กดกลับมา ปึ๊บปึ๊บ กลับมาหน้านี้ ไปที่ Option ครับ แล้วก็ enb อันนี้อยู่ที่การ์ดจอนะครับ การ์ดจอเรา ถ้าแบบว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ อยากลง คิว วี ลงตัวนี้ no enb สองตัวนี้ ลากตรงนี้เข้า Open เสร็จแล้ว mod fivem ตรงนี้ ลากเข้าตรงนี้ จะเป็น no enb ให้แล้ว ก็ลงได้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอนแล้วกัน เอาง่ายๆ อันนี้ หนึ่งหกห้าศูนย์ ควรลงครับตัวนี้ ถ้าจะลง คิว วี นะ อันนี้ หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้ก็ได้ แต่เป็น Super กับ ที ไอ สองศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้หมดเลย ทั้งหมด ตัวนี้ แล้วแต่ครับ ถ้าอยากให้มันลื่น ก็แนะนำเป็น Medium แต่ส่วนมากที่ผมลงผมเป็นลงเป็น High อันนี้คือการ์ดจอระดับ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ ถ้า จี ที เอ็กซ์ ก็ผมแนะนำแค่สองตัวนี้ก็พอละ นี่ เผลอๆอาจจะมี High ด้วย ถ้าเป็นแบบว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที ไอ นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ไม่ ไม่เอาช้า ลากเข้าเลยครับ ปึ๊บ ลากเข้าตรงเนี้ย Install mod แล้วก็ install เสร็จละ พอ install เสร็จนะครับ ก็ปิด OpenIV อ่า ตัวนี้ก็กดกลับมาไปที่ Option ครับ ตัวนี้ ส่วนผมที่จะลงนะครับ ก็จะมี สอง ตัวนี้ก็คือ motion blur กับพื้นเงาตอนฝนตก ก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ motion blur ของ in fivem นะครับ นี่ fivem ปึ๊บ อ่า mod ลากเข้านี่ปึ๊บ เสร็จละ อ่า อ่า ได้ละ กดกลับมาอีก จะอยู่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัว P P นำหน้า แค่นี้ กด fivem mod ลากเข้า แค่นี้เลย อ่า แค่นี้ครับ ตัวนี้ เสร็จละ แล้วก็ เข้าเกมไปเล่นได้ปกติเลยครับ ประมาณนี้ โอเค ไป โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นไงบ้าง เป็นไงกันบ้างนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ผมจะแจก mod ยาวๆนะครับผม ขอแค่อย่ามา report อย่า report ช่องผมก็พอนะครับผม แจกให้อยู่แล้วตัวนี้ ไม่ต้องห่วง นี่อย่างสวย สวยจัด โอเคครับผมก็ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ